ตอนแรกกะซื้อมาส่องหูขำๆแต่สิ่งที่เจอ ก่อนที่จะไปดูสิ่งที่เจอ เรามาแกะกล่องดูก่อนนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนหัวได้ 4 อัน มี 4 ขนาด สายชาร์จเป็น Type C นะครับ ที่แคะหูเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชัน connect กันด้วยระบบ wifi หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ลองแคะหูให้เด็กๆนะ แล้วรู้ไหมผมเจออะไร ก้อนเบ้อเริ่มเลยครับท่านผู้ชม ยังมีอีกนะครับท้ายคลิปติดตามดูกัน ขออภัยท่านที่รับประทานอาหารอยู่ด้วยนะครับ โอ้ my god แข็งโป๊กเลย ชิ้นใหญ่จัด ดูอาสาสมัครของผมนะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปส่องหูอย่างเดียวได้นะครับ ส่องจมูกก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเรามาแคะหูอ่ะ เราลองเอามาแคะของเราก่อนจะได้คุ้นมือ ก้อนใหญ่มากเลยอ่ะอันเนี้ย เป็นก้อนไม่เหนียวด้วยแข็ง คือแนะนำนะถ้าใคร จิ้มแล้วไม่แน่ใจน้ำหนักมือหรือว่ากลัว ว่าจะโดนแก้วหูอย่าพยายามอย่าจิ้มลึก เรามาค้นหาเป้าหมายกันต่อ เจอแล้ว อึบอึบอึบ เสร็จเรียบร้อย ได้มา2ก้อนใหญ่ๆ นี่ไงโฉมหน้าของเขา สนใจลองกดที่ตะกร้าสีส้มกันได้เลยครับ